สวัสดีครับเจ้า
อยากออกสื่อ
โอ้โห
เฮียออต้องว่าไปได้ดิบได้ดี
เกกลับบ้านหา ไปเลยจะได้ออกสื่อเยอะๆสลิงดำ
อืม
หลวงพ่อเกาะเมื่อวาน
120 120นี่ 40 120 120 204 204 204 206เออ
พี่เอาไปถึง10 เหรียญมาเดี๋ยวผมลงน้องมาดิ ผมแย่ว่ะ
นี่เนี่ย หมด เดี๋ยวจะเอาข้ามไหมครับ
โอ้โห
ไม่
ก็มา40ยังไงเออ
เดี๋ยวเนี่ย
มันกี่เหรียญเนี่ย
กี่เหรียญก็ดูนี่เนี่ย7 เหรียญ อีเนี่ย 120
73 21 74 28
120อีนี่40เนี่ย 100 206
ภาพซื้อขายท่านผู้ชม
21 74 28
มาถ้าท่านผู้ชมจะเป็นวันพระนะท่านผู้ชมก็ฝากพี่น้อง รับชมนะสนามพระเครื่องนะท่านผู้ชมนะมีทุกวัน วันธรรมดาและวันพระนะท่านผู้ชมก็ฝากพี่น้องมารับชม เที่ยวชมสายพระเครื่องนะเข้ามาเที่ยวชมกันได้นะ มีทุกวัน วันธรรมดาและวันพระนะท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันพระ ที่อาทิตย์ที่ 21 เมษายนนะท่านผู้ชม ฝากพี่น้องมารับชมสายพระเครื่องนะ รับชม
เอาอย่างนั้นเลยนะ
ติดตามมาคันชาแนลด้วยกัน นี่ภาพซื้อขายนะ จาก เฮียเชน
แต่ข้าว
เฮียเชนเฮียเชนอยู่ไหน
จะกิน
เฮียเชนอยู่
เดี๋ยวต้อง
นี่คือภาพซื้อขายนะท่านผู้ชมนะ
ก็เอาเป็นไม่เอาเป็นร้อยมาละ
ก็เป็นร้อยนะ
ก็มัน208
208นะไม่ใช่206ไม่ใช่
ก็ไปอันละ40นะ73 21 74 28ก็ลง
21อุ้ยตกลงกันให้ดีอ้าว
เอานี่
รับพระ
ซื้อแค่คนเดียวเลยไม่ได้ใครเลย
มันได้ตังค์อย่างเงี้ย
ภาพบรรยากาศนะท่านผู้ชมก็ฝากพี่น้องมารับชมกัน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
สองสามต้น
แม่มาดูดิไม่แพงก็ซื้อได้พี่
เนี่ยเจ๊ใหญ่เราซับรับตังค์อย่างเดียวเลยเช้านี้ รับรู้ใจเอาเล่นมาแล้ว เหมามาแล้ว เรียบร้อย
ก็ลองดูดิ50อ่ะ
หมาที่
โดนอีกร้อยเงี้ย
ต่อผมเลยผมต่อกันบ้างละ
แค่คนเดียวหลายร้อย
ต้องหามีดแต่ไม่ได้จริงหลวงพ่อเกาะ แรกพระ
เนี่ยซื้อมาแล้วแม็กเนี่ยเก่าดีด้วยเนี่ย นี่เดี๋ยวก็มีเนี่ย หลายวันนะไอ้วัดทาง แก้วพ่อเลย
ไม่ได้ เอาคนขายได้ไหม
สูตรเนี่ย ส่งนี่
หมู ถ่ายรูปไปที่5 โมงเช้า